ก็สวัสดีตอนสายๆนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาดูดอกไม้ป่าอีกหนึ่งชนิดนะครับ ชนิดนี้หลายคนอาจจะมองข้ามนะครับ เห็นเมื่อก่อนว่าเกิดในไร่ในสวนนี่ก็ตัดทิ้งกันเสียหมดนะครับ ตอนนี้โอ้โหรู้สึกว่ามีราคานะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในไม้ขุดล้อมที่เห็นเขาขุดล้อมไปปลูกตามปั๊มน้ำมัน หลายจุดอยู่นะ เพราะว่าดอกเขาสวยนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูดอกเขาโอ้เดี๋ยวนกนกเป็ดนะครับ เขาเรียกว่าต้นกระพี้จั่นนะครับ ดอกเขาจะลักษณะคล้ายพวกต้นประดู่ม่วงหรือว่าตอหิหรือว่าคล้ายกันกับพวกชิงชันเลยนะครับ คล้ายๆกัน เอ่อด้วยความว่าที่ฝนปีนี้ฝนมันมาเร็วเร็วนะครับ เอ่อ ก็มันเลยก็มีใบเนาะ ปกติในปีที่แล้วเนี่ย คือใบร่วงทั้งต้นนะครับ แล้วดอกสีม่วงเต็มต้นเลยนะครับต้นนี้สวยมากเลย อื้อหือมีจักจั่นร้องด้วย ดกนะครับ แล้วก็มันบานช่วงนี้ช่วงเดือนห้า แล้วก็แมลงภู่กับผึ้งนะครับ ตอมเต็มเลย สวยมากเลย กระพี้จั่นเนาะ ที่สวนผมนะครับ อ่า สวนผมจะอยู่ด้านนู้นนะครับ เห็นเป็นดงป่าทึบๆนั่นนะครับ ก็มีอยู่ในสวนนี้น่าจะร้อยกว่าต้นนะครับ ไม่ได้ปลูกสักต้นเลยนะครับ ก็ธรรมชาติปลูกให้ทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าเป็นไม้ถิ่นเก่าของที่นี่อยู่แล้ว เมล็ดเขากระเด็นไปร่วงไปมันก็เกิดอย่างว่าเนาะ โอ้ สวยๆ เป็นไม้ที่คนมองข้ามเนาะ เมื่อก่อนเพื่อนผมมาเจอที่สวนเนี่ย เฮ้ย <laughs> จะเหลือไว้ทำไม ทำไมไม่ตัดทิ้งมัน <laughs> ทำไมไม่เอาพยุง เอาพวกพยอมมาใส่แทนเนาะ ผมก็เออ มันไม้ป่าผมก็เหลือๆไว้ เพราะว่ารู้ว่าดอกมันสวยเนาะ น้ำหวานน่าจะเยอะนะครับ ผึ้งตอมเต็มเลยพวกแมลงภู่อะ นอกจากดอกเขาจะสวยแล้ว ยอดเขากินได้นะครับ เนี่ยยอดแดงๆเนี่ยนะครับ ยอดอ่อนเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะเก็บไปกินด้วยแหละพอดี มีเมนู มีเมนูอันนี้กัน กินเป็นผักเครื่องเคียงนะครับ กินกับน้ำพริกได้ กินกับลาบกับก้อยกับป่นปลา น้ำพริกปลาเนี่ยนะครับ โอ้ต้นกระพี้จั่น ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผักป่าเนาะที่กินได้ กินกับขนมจีนก็ได้นะครับ ขนมจีนน้ำยาป่าเนี่ยก็เข้ากันนะครับ โอ้ ยอดก็สวย ยอดเขาสีแดงๆนะครับ คล้ายชิงชันเลย แต่ชิงชันนี้จะออกม่วงนะครับ โอ้ สวย อ่ะเก็บยอดเขาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาเก็บยอดไม้อีกชนิดหนึ่ง นี่ก็เป็นยอดไม้ที่กินได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เขาออกดอกไปแล้วผลิดอกติดผลแล้ว ต้นมะกอกป่านะครับ เอาได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวกระโดดนิดนึงฮึบชึบนี่ อู้นกเป็ด อุดมสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวช่วงกลางวันถ้าคนเยอะๆเนี่ยเขาก็จะ เข้าไปหลบที่สวนผมนะครับนกเป็ด ไปลงที่บ่อน้ำเต็มเลยแหละ อ่ะหนึ่งใน ยอดไม้ที่กินเป็นเครื่องเคียงกับลาบกับก้อยได้นะครับก็มะกอกป่านี่แหละ ที่สวนก็เยอะแยะเหมือนกันปลูกไว้หลายต้นนะครับปลูกทั้งปลูกไว้กินยอดโดยเฉพาะก็มีนะครับปลูกแบบไม่ให้มันโตเลยอ่ะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งที่ยอดกินได้นะครับต้นอีทึกนะครับต้นพฤกษ์ จามจุรีสีทองนะครับจามจุรีไทย อันนี้ยอดเขาก็กินได้เหมือนกัน อ่ะโอเคนะครับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้แหละเดี๋ยวซูมให้ดูแมลงภู่อีกนิดนึง โอ้โหดูนะครับเขาคงมากินน้ำหวานนั่นแหละแมลงภู่ ช่วงนี้หลากหลายชนิดนะครับดอกไม้ยังบานอยู่นะครับช่วงเดือนนี้ โอ้อ่ะไปแล้วทีนี้ได้ผักได้เครื่องเคียงแล้ว